สวัสดีนะครับ ทางผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ แล้วก็ เรียนทางพนักงานศูนย์ทัศนศึกษานะครับ แล้วก็สื่อมวลชนนะฮะภาคีเครือข่ายทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คง เป็นเกียรตินะครับ แล้วก็รู้สึกยินดีนะที่ได้มาเป็น ประธานนะครับในการอบรม เพิ่มประสิทธิภาพ งานสื่อสารประชาสัมพันธ์เชิงรุกนะครับ สร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพนะ ซึ่งเป็นโครงการเพิ่มประสิทธิภาพงานประชาสัมพันธ์เพื่อถ่ายทอดความรู้นะครับ ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพให้ถูกต้องของจังหวัดกาญจนบุรี ปี 2566 นะ ก็ สำหรับปัจจุบันนะครับผมคิดว่าในเรื่องของ การสื่อสารประชาสัมพันธ์ ในเรื่องของกิจกรรมหรือว่าการทำงานแล้วก็การให้ความรู้ที่ถูกต้องในเรื่องของสุขภาพ กับประชาชนนี่เป็นเรื่องที่ จำเป็นและก็สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย มันมีสื่อ ต่างๆที่ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นที่พวกเราจะเป็นนักสื่อสารนะครับ แล้วก็ นักผู้ให้ความรู้ทางด้านสุขภาพเนี่ยจะต้อง การส่งเสริมป้องกัน และก็การรักษา กับประชาชนได้ถูกต้องนะครับเพื่อประชาชนจะได้นำความรู้นั้นไปใช้ประโยชน์ต่อไป นะฮะ ซึ่งมันก็เป็นความจำเป็นที่จะต้อง สร้างเครือข่ายนะครับ นักสื่อสารสุขภาพให้เกิดขึ้นในพื้นที่นะฮะของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ของที่อื่นๆนะครับ เพื่อ เป็นการกระจายความรู้ระหว่างกันนะครับ ทั้งในเรื่องของสื่อมวลชนแล้วก็ นักสื่อสารสุขภาพของโรงพยาบาลนะครับเครือข่ายอื่นๆนะฮะ ก็ นอกจากนี้มันก็จะเป็นสื่อกลางนะครับ ในการ แก้ไขความเข้าใจ ผิดในเรื่องของ สุขภาพหรือ
หน้าร้อนที่ต้องเฝ้าระวังนะฮะ ในเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของโรคอุจจาระร่วงนะครับ อุจจาระร่วงนี่ก็เป็นโรคหน้าร้อน ที่มาเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มักจะมีการระบาดสูงในช่วงหน้าร้อน เป็นโรคที่พบอันดับหนึ่งนะฮะ ในโรคที่ต้องเฝ้าระวังทางระบาดวิทยาในหน้าร้อนนี้นะครับ สาเหตุก็จะเป็นในเรื่องของ การมีเชื้อโรคนะฮะปนเปื้อนในอาหารนะครับ นะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นเชื้อแบคทีเรียนะครับ ก็ทำให้อาหารนี้เสียง่ายนะครับโดยเฉพาะหน้าร้อนนี้ก็เป็นตัวกระตุ้นนะครับ ให้เชื้อโรคเนี่ยเจริญเติบโตยิ่งขึ้นในอาหารนะอาหารก็ยิ่งเสียง่ายขึ้นนะครับ ก็ในเรื่องของการป้องกันโรคพิษสุนัขในเรื่องของอุจจาระร่วงนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ ใช้3คำนะง่ายๆคิด สำหรับวันนี้ก็เป็นโครงการเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของการพัฒนา ในเรื่องของการสื่อสารนะครับ เรื่องของนักสื่อสารสุขภาพนะฮะ นะครับก็เป็นโครงการที่มีประโยชน์นะครับเพราะว่า มันเป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับในเรื่องของการที่จะ เรื่องของการสื่อสารประชาสัมพันธ์ในเรื่องของความรู้ด้านสุขภาพให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับให้ได้รับความรู้ในเรื่องของโรคภัยสุขภาพที่ถูกต้องนะครับแล้วก็นำไปปฏิบัติ ใช้ได้ถูกต้องนะครับนอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของการ เขาเรียกว่าการแก้ไขความเข้าใจผิดนะครับในเรื่องของความรู้ ในเรื่องของโรคบางโรคนะครับที่ประชาชนยังมีความเข้าใจผิดนะครับให้มีความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับก็เป็นความจำเป็นที่ นักสื่อสารสุขภาพในส่วนของ เจ้าที่สาธารณสุขในพื้นที่นะครับจะต้องมีความรู้และก็ตระหนักนะครับในเรื่องนี้นะฮะและสามารถสื่อสารและก็ประชาสัมพันธ์ ความรู้ด้านสุขภาพที่ถูกต้องนะครับรวมถึงประสานเครือข่ายกับทางสื่อมวลชนนะฮะ ให้สื่อมวลชนเป็นตัวช่วยในการกระจาย ข่าวสารความรู้ด้านสุขภาพไปสู่ประชาชน ได้อย่างถูกต้องนะครับ ก็ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของ PM 2.5 ด้วยนะครับเพราะว่า หน้าร้อนเนี่ยประจำนะฮะเราจะพบว่ามีการเผานะครับ ทั้งในเรื่องของเผาป่าเองหรือว่าเผาไร่นะครับ ซึ่งการเผาพวกนี้ก็จะทำให้เกิดฝุ่นควันขนาดเล็กในเรื่องของ PM 2.5 ขึ้น นะฮะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็ สามารถเข้าไปในทางเดินหายใจได้ นะครับแล้วก็ก่อให้เกิดโรคพวก โรคปอดอักเสบโรคอะไรตามมาได้นะครับการป้องกันในช่วงนี้ก็คือต้องหลีกเลี่ยงนะใน พื้นที่ที่มีการเผานะครับหลีกเลี่ยงกันควันแล้วฝุ่นตรงนี้นะครับถ้าจำเป็นต้องเข้าไปในพื้นที่จริงก็ต้องใส่หน้ากากป้องกันนะ